ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของ แปด ปีกับเส้นทางดังของไบร์ทวชิรวิชญ์เรื่องนี้เราต้องขยายเพราะอะไรคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยทราบกันดีว่าน้องไบร์ทวชิรวิชญ์โด่งดังมากๆเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เราจะนั่ง time machine กลับไปเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะเดินตามความฝันของตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยมา แปด ปีนะคุณผู้ชมกว่าจะดังวันนี้เรามาดูเส้นทางของเขากันดีกว่าเริ่มต้นเลยชื่อของเขาเนี่ยชื่อกุลธรนะคะชีวอารีนั่นเองและก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นวชิรวิชญ์ชีวอารีนะคะส่วนสูงของน้องเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนี่สูงขนาดนี้สูงขนาดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรสูงมากๆนะเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บวกลบคูณหารก็ แปด ปีเต็มๆเพราะปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคุณผู้ชม แปด ปีที่เรารู้จักไบรท์วชิรวิชญ์เรามาดูผลงานของน้องกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดน้องทำให้น้องได้เข้าสู่วงการบันเทิงนะคะเริ่มต้นเลยคุณผู้ชมขากับการเป็นพิธีกรสตรอเบอรี่คัพเค้กกับทางช่องสามเนี่ยแหละหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องก็มีงานต่างๆมากมายนะเพราะว่าในส่วนของพิธีกรเนี่ยเขาก็จะมีให้เล่นละครด้วยแต่ในบทบาทของพิธีกรค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่พูดพ่วงไปเลยนะในส่วนของพิธีกรโตแล้วค่ะของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยน้องก็มีโอกาสได้โชว์ฝีไม้ลายมือของการเป็นพิธีกรตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จนถึงจบซีซั่นหลังจากนั้นค่ะเขามีต่อซีซั่นที่สองนะคะโตแล้วเป็นคนทุกที่นั่นเองค่ะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะรวมไปถึงค่ะในส่วนของละครกันบ้างละครสั้น Beginning เรื่องที่สามรักร้อยเมตรนั่นเองค่ะรวมไปถึงบันทึกกรรมนะคะตอนยอดมนุษย์ธรรมดาเฮฮาเมียนาวีเรื่องนี้ค่ะถูกหยิบยกภาพออกมาเยอะมากๆหลายๆคนพูดถึงเยอะมากๆว่าน้องเนี่ยหล่อน่ารักตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะรวมไปถึง Social Death Vote นั่นเองนะคะแต่ละเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องไบร์ทแต่ก็เป็นการฝากฝีไม้ลายมือไว้รวมไปถึงค่ะในช่อง True for You เนี่ย น้องก็เคยฝากผลงานไว้นะนั่นก็คือ ไอ ซี ยู ฉันรักทะเลที่มีเธอ รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ การเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวของน้องนั่นคือการไปออดิชั่นกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ กับโครงการ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า New Face สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะน้องได้รับการคัดเลือกคุณผู้ชมค่ะเป็นหนึ่งในหมื่นคนนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการนี้ เขาเลือกมา แปด คน น้องได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมขา น้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าประเดิมซีรีส์ชุดแรกเนี่ยนะ Love Song Love Series นะคะ รวมไปถึงละครก่อนอรุณจะรุ่ง รวมไปถึงรักฉุดใจนายฉุกเฉินค่ะ รวมไปถึงโอ้หลายรวมมากเลยนะคะ น้องรับบทเป็นพระเอกตอนเด็กไงคุณผู้ชม และในส่วนของเพลงเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเก่งมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าครอบครัวของน้องบ้านของน้องเนี่ยเปิดโรงเรียนเกี่ยวกับดนตรี สอนดนตรีโดยเฉพาะทำให้น้องเนี่ยมีความสามารถเรื่องของดนตรีไม่ว่าจะเป็นกลอง ไม่ว่าจะเป็นเปียโน ไม่ว่าจะเป็นเบสต่างๆเนี่ยนะ น้องเล่นได้ดีมากๆ มาดูในส่วนของเพลงกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพลงที่น้องเนี่ยได้ร้องไว้ เพราะเราคู่กันน่าเคยฟังกันหรือยัง รวมไปถึงค่ะ เพลงเพราะเรายังคู่กันนะคะ และสิ่งที่สำคัญมากๆ ในส่วนของซีรีส์ ซีรีส์ที่โด่งดังมากๆ หลายๆคนเนี่ยกรี๊ดและรู้จักน้องเป็นอย่างดีเลยนะ นั่นก็คือเพราะเราคู่กัน หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าขั้นกูนี่แหละค่ะ ทำให้เรารู้จักสารวัตรเล่นมาประกบกับน้องวินเมธวินเนี่ยทำให้กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าพูดไป ห้า นาทีก็ไม่หมดค่ะคุณผู้ชมขาเพราะอะไร เพราะว่า แปด ปีเนี่ยจะให้เล็กซี่ย่อมาเหลือแค่ ห้า นาทีมันยากมากๆเลยนะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดกันต่อในเส้นทางของในส่วนของงานต่างๆกันบ้าง แต่ตอนนี้ขอจบในส่วนของ part ละครของน้องก่อน แปด ปีที่เรารักน้องเนี่ยรอเลยคุณผู้ชมขา เอฟ โฟร์ Thailand เราคาดว่าปีนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะ เอาเป็นว่ารอติดตามผลงานของน้องไบรท์วชิรวิชญ์และจำชื่อเด็กผู้ชายคนนี้ให้ดี เพราะว่าเด็กผู้ชายคนนี้เดินตามความฝันมาถึง แปด ปีด้วยกัน วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทางหลากหลายช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ในส่วนของ YouTube กด Subscribe ไปได้เลย ที่ Maya Hot News ค่ะ รวมไปถึงดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ช่วงนี้เล็กซี่ขอลาไปแล้ว ขอลาไปทำความรู้จักกับน้องไบร์ทวชิรวิชญ์ให้มากขึ้นก่อนเพราะ แปด ปี เป็นอะไรที่เลอค่ามากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ